นะครับมาตรการวิเคราะห์ปัญหาเชิญชวนให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการที่จะเดินหน้าในการปฏิรูปทั้ง7ด้าน สำหรับวันนี้ ที่ได้ดำเนินการไปแล้ว เราคิดว่าค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะครับก็คือการวิเคราะห์และก็การไปดูในเรื่องของปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน ซึ่งถือได้ว่าเป็น ความห่วงใยอันดับหนึ่งของพี่น้องประชาชนคนไทย และก็มองว่าเป็นปัญหาที่ เป็นรากเหง้าของหลายต่อหลายสิ่งนะครับ ภาพนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางสถาบันออกแบบอนาคตประเทศไทยนะครับเคยใช้ไปแล้ว ที่พูดถึงว่าการทุจริตคอร์รัปชันเปรียบเสมือนหลุมดำนะครับประธานสถาบันคือ อดีตเลขาธิการอาเซียนดร.สุรินทร์เคยได้มีการเปิดแถลงข่าวเรื่องนี้เป็นการเฉพาะนะครับผมไม่ต้องไปไล่เรียงทุกเรื่องนะครับแต่จะเห็นว่า ปัญหาต่างๆที่บ่นๆกันอยู่เนี่ยครับ แล้วก็ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเราเศรษฐกิจของเราสังคมของเราหรือการเมืองของเรามีปัญหาเนี่ย ไม่ทางใดทางหนึ่งครับก็มาเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันจึงกลายเป็นปัญหาที่อยู่ในความสนใจอันดับหนึ่งในปัจจุบันนะครับ ขนาดของปัญหาใหญ่สักแค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นการใช้ค่ากลางของการประเมินของหลายองค์กร ที่สรุปออกมาว่า ความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากการทุจริตคอร์รัปชันในปัจจุบันเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 300,000 ล้านบาท ต่อปีนะครับ 300,000 ล้านบาทก็คิดเป็นสัดส่วนของรายได้ประชาชาติประมาณเกือบ2% นะครับ 300,000 ล้านบาทเนี่ยถามว่าถ้าเรามีเงิน เหล่านี้นะครับจำนวนนี้กลับมาเนี่ย เราจะทำอะไรได้บ้าง นะครับผมก็ลองให้ ฝ่ายต่างๆลองไปคิดดูสิครับว่ามีเงินสัก 300,000 ล้านเนี่ยจะทำอะไรให้บ้านเมืองดีขึ้นได้บ้างนะครับ เอาเรื่องการศึกษาก่อนครับ ถ้าเราจ้างครูประมาณ 15,000 ต่อเดือนนะครับเราจะจ้างครูเพิ่มได้อีกถึง 1,500,000 คน นี่คือความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากการทุจริตคอร์รัปชัน เรา สามารถสร้างโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่ในต่างจังหวัดได้อีกประมาณ 5,000 แห่ง นะครับ ถ้าเป็นด้านสาธารณสุขเงินก้อนนี้สามารถสร้างโรงพยาบาล น่าจะประมาณสัก200 เตียงนะครับได้177 แห่ง นะครับ ถ้าเอาไปทำถนน ทางหลวงชนบทสัก 60,000 กิโลครับ คนกรุงเทพนะครับโครงการรถไฟฟ้า4สายปัจจุบันเนี่ยที่กำลังทำกันอยู่สีม่วงสีน้ำเงินสีเขียวสีชมพู เงินเพียงพอเลยครับที่จะไปทำ แม้แต่ โครงการรถไฟรางคู่ทั่วประเทศครับ 300,000 ล้านบาทนี่สามารถที่จะสร้างสิ่งเหล่านี้ได้นี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการทุจริตที่จำเป็นจะต้องมีการปฏิรูปนะครับเพราะว่า ถ้าเราได้สิ่งเหล่านี้กลับมาก็จะเห็นนะครับว่าการพัฒนาประเทศก็จะมีความเจริญก้าวหน้าไปกว่านี้มาก ทีนี้ถ้ามองจากอีกมุมหนึ่งนะครับในแง่ของความสูญเสียเนี่ยนอกจากสิ่งที่เราไม่สามารถสร้างขึ้นได้ก็คือว่าการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยได้ส่งผลให้ประเทศไทยเนี่ยไม่เป็นที่เชื่อถือ และกลายเป็นประเทศที่สูญเสียความสามารถการแข่งขันในด้านการรับการลงทุน เปรียบเทียบในอาเซียน 10 ประเทศนะครับปี 50 กับปี 55 เราจะพบความเป็นจริงครับว่าในขณะที่การลงทุนทั่วโลกนะครับที่ไหลเข้ามาสู่ภูมิภาคอาเซียนเพิ่มขึ้นถึง 30% แต่ประเทศไทยเนี่ยรับการลงทุนลดลง 24% นะครับเค้กเนี่ยก้อนโตขึ้นนะครับทางซ้ายกับขวาจะเห็นนะครับแต่ส่วนแบ่งตลาดของเราเนี่ยลดจาก 13% เหลือ 8% เราเคยอยู่อันดับ 2 ในอาเซียนในการรับการลงทุนจากต่างประเทศเราตกมาเป็นอันดับ 4